วิธีเติมเงินเข้าระบบของ Successmore นะ ก็เข้าหน้าจอล็อกอินปกตินะคะ แล้วก็ไปที่แจ้งโอนเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ แจ้งโอนเงินเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่แจ้งโอนตรงนี้นะคะ แจ้งโอนเงินเติมเงินนะคะ แล้วก็ใส่รหัสสมาชิกเราปกตินะคะ เติมตรงนี้ก็ประเภทเติม SCMPoint ก็ระบุวันที่เรา ตามสลิปที่โอน แล้วก็เวลาในสลิปนะคะ อันนี้แบงค์เราโอนจากแบงค์ไหน โอนเงินเข้าธนาคารไทยพาณิชย์จากธนาคารไทยพาณิชย์ เราก็เลือกไปนะคะ ช่องทางการโอนเงินก็คืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะคะ หมายเลขโอน อันนี้เราเลือก choose file คือเลือก จากสลิปที่เราโอนเงินเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี ตรงนี้วันที่ 22 เวลาก็คือ 16.39 นะคะ เราก็ใส่ 1639 นะคะ เลือกดันไปนะคะ ก็เท่านี้เองนะคะ แล้วเราก็พอใส่ข้อมูลครบเราก็ไปที่ บันทึกนะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆจะอยู่ล่างสุดนะคะ ตรงนี้นะคะ บันทึกนะคะ ก็รอเติมเงินเข้าระบบ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ โทษที ไทยพาณิชย์ช่อง อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งจำนวนเงิน อันนี้ 300 นะคะ ใส่จำนวนเงินด้วย ถ้าเราใส่ไม่ครบนะคะ ระบบก็จะเตือนนะคะ ไปที่ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ถ้าผ่านเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็รอระบบอนุมัตินะคะ